สวัสดีครับผม วันนี้ครับพาพี่น้องออกมาหายิงปลาเก่านะครับ มาเบิ่งไม้เก่าพี่น้อง เมื่อนั้นได้ตัวเดียวเงียบกริบเลยครับ บ่ขึ้นอีกเลย มื้อนี้ก็ ตอนออกมาแดดแจ่มครับ พอมาหอดไม้ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วโอ้ จักเป็นน้ำหยังพี่น้อง <laughs> ก็คอยติดตามรับชมน้ำกันครับ ครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อ เห็นแต่ปลาหน่อยขึ้นพี่น้อง ปลาใหญ่มันเห็นขึ้นอยู่ครับ เมื่อนั้นได้ปลากระสูบไปตัวหนึ่ง เงียบกริบเลยครับ มื่อนี้เลยมาซ้ำอีกทีหนึ่ง ออกมาแดดแจ่มๆพี่น้องเอ้ยหอดไม้ ขึ้นมาอีกละ มาจิมาที่เสาครับ อยากเบียกนะครับเนาะ ครับ ถ้าติดตามน้ำกันครับ มานประมาณมื้อนี้ สิได้ใส่จักบ่วงบ่ นี่ก็มาประเดิมล่างใหม่พี่น้อง เฮ็ดปืนใหม่มานี่ สิมานบ่ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้อง เข้างานครับ มื้อนี้หยุดถือโอกาสมาพี่น้อง ภาวนาให้แดดแจ่มๆพี่น้อง ให้ปลาขึ้นดีๆ <laughs> ยิ่งถือกบ่ถือกจังว่ากันครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วพี่น้อง <laughs> จังว่านี่ขอปลาขึ้นก่อนครับ ไม้กับเป็นหญ้าสูงพี่น้อง คันปลาบ่ลอยมานี่แนมบ่เห็นพี่น้อง ไปอยู่ในใต้ห่มไม้พี่น้องเอ้ย บ่ออกมาเลย ฮ้อนแดดบ่ ผมก็มือใหม่นะครับเนาะ ใครมีหยังแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับผม ผมก็ยังบ่ทันรู้หยังหลาย เพิ่งเริ่มพี่น้อง เริ่มเฮ็ดได้บ่โดนครับ ตะกี้บ่ค่อยได้มายิงมาหยังนะครับเนาะ เป็นหยังกะระยะการยิงบ่ทันถูกครับ ยิงถูกแหน่บ่ถูกแหน่ครับผม เอ๊ะ บาดมาจอบฟังนี่ฟังพุ่น ขึ้นดีพี่น้อง มันเป็นจั่งใด ขึ้นมาให้ได้ยิงให้พี่น้องเบิ่งแหน่นะเนาะ ผมก็บ่ค่อยมีหมายไปพี่น้อง บ่ทันจักหมายปานใด ก็มีแต่แถวริมมูลครับ อยากไปอยู่ แต่บ่มีเวลาเลยพี่น้อง ไปก็สิไปผู้เดียว ก็เลยบ่อยากไปปานใดครับพี่น้อง บ่ค่อยรู้หม้องยิงหม้องหมายมัน แถวนี้ก็มีแต่ปลา ปองปลาค่อปลากระสูบนะครับเนาะ บ่ค่อยมีปลานิลพี่น้อง เจ้าบ่ได้ปล่อยเป็นคลอง เป็นคลองเป็นหนองธรรมชาติ แถวนี้เขาเจ้าบ่ค่อยปล่อยปลาครับผม ส่วนมากมีแต่ปลาหน่อย อยากไปยิงแบบไม้ปลานิ่นนะพี่น้อง ขึ้นเป็นฝูงไปจัง แต่ก่อนผมอยู่สระบุรีนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ปลาขึ้นปลานิ่นขึ้นเป็นโลพี่น้อง แต่ว่าช่วงนั้นก็บ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับเนาะ เพิ่งมาเฮ็ดตอนกลับมาอยู่บนครับ อยู่บนกับบ่ค่อยได้ไปยิงพี่น้อง ปืนบ่ค่อยดีปานใด เฮ็ดแบบไกลยกนะครับเนาะ กลับมาบนก็เลยซื้อไก่ ไก่กองมาใส่ครับ นี่ก็เลยเฮ็ด ใส่รางมิเนียมเลย รางเก่าใส่โดนนะครับ ไม่เลื่อมผุแล้ว อย่ามันหักดีดตาครับผม <laughs> ปลาใหญ่ครับ บ่ทันค่อยเห็นครับผม บ่ทันเคยเจออยู่ อยากไปยิงปลาดูปลานิ่นน้ำเพิ่นนะ เห็นเพิ่นยิง ยิงมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง สามสี่โล โอ้ นี่ตัวละโลนี่ผมก็สั่นนะ <laughs> ตัวใดปลาคอใหญ่โอ้ สั่นครับพี่น้อง เว้าหยังก็บ่ถูก <laughs> บ่เคยได้ตัวใหญ่นะครับเนาะ โอ้เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย สิย้ายหม้องหรือว่าสิจอบไปก่อนเนาะ แดดร้อนพี่น้อง แดดส่องเขาพอดีครับ มีแต่ปลาหน่อยขึ้นจิบน้ำครับ มีเม็ดขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ลอยขึ้นมาเลย ลองถ่าเบิ่งจักหน่อยครับบ่ ขึ้นจั่งใดก็จั่งว่ากันครับ เปลี่ยนหม่องกันครับพี่น้อง ไว้แดดร้อนหลายครับ หาหม่องมันห่มนั่งกันครับ เดี๋ยวเติมพลังจักหน่อยครับ เขาพันกินพี่น้อง <laughs> เปล่าหลาย เฮ็ดเวียกแล้วก็มาเลยนะครับ มากินข้าวอยู่ ใส่นมจะกล่องครับ ไปแน่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องใหม่กันครับหม่องนี้บ่ขึ้นเลยพี่น้องเงียบกริบเลย โอเคครับผม เฮ้ยสมซื่อแล้วพี่น้อง เสียงยางหลุด หลุดอีกแล้ว โอ้ มันไปขึ้นมาหอดไม้พี่น้อง ยางหลุดโอ้ เปลี่ยนยางแป๊บนึงครับผม เฮ้ยพี่น้องเอ้ย มันจะมันสมซื่อดีครับ เสียงยางหลุด <laughs> ตั้งซื่อ ได้โอเคเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยบัดมาขึ้นไม้ ฟ้าครึ้มอีกแล้วพี่น้อง ผมนั้นยอมใจ บัดมือผมเฮ็ดงานนะพี่น้อง ฮ้อนครับฮ้อนแน่ ถ้าลุ้นนำกันครับไม้นี่ อยู่ยากพี่น้อง บ่มีต้นไม้ต้นไหนขึ้นได้เลย มุดหลายพี่น้องเอ้ย คลิปได้ปลาแน่บ่ได้ปลาแน่ก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่มือครับ <laughs> ผมก็อยากได้ปลาเสมอพี่น้อง มันบ่ขึ้นมาให้ผมยิงจะคิดจังได๋ <laughs> พูดไปขึ้นอยู่ไกลกัน บ่มาขึ้นอยู่นี่พี่น้อง โอ้ยเนี่ยบ่เห็นพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่ออกอีกแล้ว ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว โอ้ย บัดตอนนอนเว้นนะมันคือบ่ครึ้มแนวนี้ โถ่เอ้ย แดดออกจังหน่อยพี่น้อง โอ้ยมันใส่จะโป่งอยู่พี่น้อง เงียบกริบเลย โอ้ บ่ขึ้นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับไป แวะเบิ่งไม้เก่าดีกว่าครับ ไม้ปลาคอใหญ่เนาะ บ่คือจังว่ากันครับ โอ้ย ออกมาแดดแจ่มๆเลยพี่น้อง หอดไม้ ครึ้มเลยโอ้ ผมละเงิดครับ โอเคครับ เข้าหม่องเรียบร้อยครับผม ถ่าลุ้นนำกันครับ โอ้เมื่อยแล้วพี่น้อง ขับรถไปรถมาอยู่ ปลาบ่ค่อยขึ้นเลยครับวันนี้ ไม้นี่มาตกก็มีได้ปลานิลปลาในอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามายิงบ่เห็นขึ้นเลยครับ ขึ้นอยู่แถวกลางพุ่นบ่ คลิปนี้เนี่ยก็สิยาวแหน่จักหน่อยครับผม ไปหลายหม่องครับ <laughs> ย้ายหม่องหลายพี่น้องปลาบ่ขึ้นเลยโอ้ครับผม ต้นมันหันมันโล่งโพดครับย้ายต้นใหม่พี่น้อง โล่งโพดตีงแฮงบ่ได้ครับ ปลาตื่น เดี๋ยวงดใส่เสียงก่อนนะครับเนาะ ปลาลอยอยู่พี่น้อง ถ้าจังหวะจังนิดนึงครับ ยังเห็นตัวบ่ชัด บ่ถือกพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่พี่ บ่แม่นตัวใหญ่ น้ำใสครับผม กาจุดยิงมาถือกเลยพี่น้อง ปกติผมจะยิงแต่ไกลๆเนาะ โอ้ยบ่แม่นตัวใหญ่ ปลาหน่อยครับพี่น้อง บ่แม่นตัวใหญ่โอ้ย โอเคครับผม มื้อนี้ก็สรุปว่า บ่หมานพี่น้อง บ่ได้ปลาจักตัวเลยครับ ปลาบ่ค่อยขึ้นนะครับมื้อนี้บ่ฮู้เป็นหยัง หรือเมียผม จ่มอยากกิน น้ำยาข้าวปุ้นแต่เช้าบ่ บ่ปลาบ่ขยับเลยพี่น้องมื้อนี้ มีแต่ปลาค่อน้อยตัวน้อยๆ ยิงไปก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่บ่ติงเลย เฮ้ย กลับบ้านดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ บ่ได้ปลาก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ <laughs> จะเฮ็ดจั่งใดครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ